เรือนจำประจวบคีรีขันธ์เปิดร้านเสริมสวยหญิงยอดธงฝึกอาชีพนักโทษหญิงชั้นดีค่ะ วันที่ 10 กันยายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายบรรพต รัตนจันทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ห้องบริเวณด้านหน้าเรือนจำทำเป็นร้านเสริมสวยฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังหญิงชั้นดี ที่ใกล้จะพ้นโทษ เพื่อให้บริการกับลูกค้าที่สนใจในราคาที่ต่ำกว่าร้านเสริมสวยต่างๆ ภายนอกเรือนจำ โดยใช้ชื่อร้านว่าหญิงยอดธงเสริมสวยซาลอนแอนด์บิวตี้ โดยเป็นการฝึกทักษะอาชีพการบริการด้านเสริมสวยเกี่ยวกับผู้หญิง เช่นตัดแต่งทรงผม สระไดร์ ทำเล็บและอื่นๆ เพื่อจะได้มีอาชีพ มีความรู้ มีประสบการณ์ติดตัว สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวหลังจากพ้นโทษในคดีออกจากเรือนจำไปแล้ว นายบรรพต รัตนจันทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ร้านเสริมสวยที่เปิดขึ้นดังกล่าว เป็นโครงการฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังหญิง โดยได้นำเอาหน่วยงานภายนอกที่เขาเปิดสอนด้านเสริมสวยมาฝึกสอนให้กับผู้ต้องขังหญิงภายในเรือนจำ หลังจากนั้นจึงคัดเอาผู้ต้องขังหญิงที่มีฝีมือดีเข้าเกณฑ์มาตรฐาน มาฝึกภายนอกเรือนจำเพื่อเพิ่มความชำนาญและประสบการณ์ในระหว่างรอการปล่อยตัวหรือใกล้พ้นโทษ ประกอบด้วยการตัดผมผู้หญิง ทำเล็บ ต่อเล็บ จึงเป็นเหตุผลที่ทางเรือนจำจัดตั้งร้านนี้ขึ้นมาบริเวณด้านหน้าเรือนจำ เพื่อให้บุคคลภายนอกทั่วไปสามารถเข้ามาใช้บริการได้สะดวก ซึ่งจะเป็นร้านเสริมสวยสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ให้บริการเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น ส่วนเรื่องของราคาจะต่ำกว่าท้องตลาด เพราะว่าไม่ต้องใช้แรงงานผู้ต้องขัง แต่มีการปันผลรายได้ให้กับผู้ต้องขัง ซึ่งหลังจากนี้จะมีการฝึกผู้ต้องขังเพิ่ม เพื่อมาชดเชยตำแหน่งที่ผู้ต้องขังพ้นโทษไปแล้ว ซึ่งพอผู้ต้องขังผ่านการฝึกอบรมไปแล้ว หน่วยงานที่เป็นวิทยากรการฝึกก็จะออกใบรับรองให้กับผู้เรียน เพื่อจะสามารถนำไปเปิดร้านเสริมสวยเป็นของตัวเองหลังพ้นโทษไปแล้วได้
อันนี้เป็นโครงการการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังหญิงนะฮะ เราก็มีการฝึกวิชาชีพโดยเรานำหน่วยงานภายนอกที่เขาเปิดสอนนะครับเข้ามาสอนผู้ต้องขังหญิงภายในเรือนจำพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอผู้ต้องขังมีทักษะแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำผู้ต้องขังที่เข้าเกณฑ์นะครับออกกองนอกนะครับซึ่งมาฝึกวิชาชีพภายนอกเรือนจำนะครับเราเลยดำเนินการจัดตั้งร้านขึ้นมานะครับร้านเป็นร้านเสริมสวยของผู้หญิงนะโดยเฉพาะนะครับก็ ให้ผู้หญิงมาทำผมราคากันเองครับราคา ในท้องตลาดเราอาจจะถูกกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้แรงงานผู้ต้องขังเรามีการปันผลผู้ต้องขังนะครับหลังจากนี้ก็เราก็จะฝึกผู้ต้องขังเพิ่มถ้าเกิดว่า ผู้ต้องขังเหล่านั้นได้ถึงเวลากลับบ้านแล้วเราก็จะให้กลับบ้านนะครับแล้วก็ต้องมีผู้ต้องขังมาเสริมตลอดนะครับแล้วเราก็ฝึกไว้แล้วข้างในภายในเรือนจำประมาณหลายสิบคนนะครับรุ่นหนึ่งประมาณ20คนนะครับเราก็ฝึกไว้ตอนนี้พอถึงเกณฑ์ถ้าผู้ต้องขังตรงนี้ถ้าได้กลับบ้านแล้วเนี่ยเราก็จะเพิ่มออกมาขออนุญาตเพิ่มออกมานะครับโดยการขออนุญาตกรมราชทัณฑ์นะครับออกมาฝึกวิชาชีพภายนอกเรือนจำได้พอเขาฝึกมาแล้วเนี่ยทางหน่วยงานที่เขามาฝึกเราเนี่ยก็จะออกไปประกาศนียบัตรให้นะครับแล้วก็สามารถออกไปเปิดร้านตัดผมภายนอกได้ด้วย